ทักทายสวัสดีจ้าเพื่อนๆ ต่อไปเราจะทยอยเก็บเชือกแล้วนะคะ เข้ามาเป็นคู่นะคะเพื่อนแล้วก็ เก็บปลายเชือกก็เป็นคู่เหมือนกันนะคะ ไปรับชมกันเลยจ้า มีสองเส้น สอด เอาไว้ข้างในนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มัดปูนะคะ มัดปูเลยจ้า มัดปูแล้วก็ สอดเชือกอีกนะคะ สอดเชือก แต่ว่า เราไม่มัดนะคะ อันนี้สอดแล้วก็ทิ้งไว้เลยเนาะ ทยอย เก็บปลายเชือกนะคะ ก็จะเหลือสองเส้นนะคะเพื่อน เหลือสองเส้นแล้วก็จะถักสีชมพูใส่นะคะ แล้วแต่ลายเพื่อนบางครั้งก็ มัดปู ลงลายพอดีค่ะเพื่อน บางครั้งก็ สีชมพูถักขึ้น ถ้าคนเคยทำลายไทยจะรู้นะคะเพื่อน อันนี้จะถัก ถักสองเส้นนะคะ แล้วก็มัดปูจ้า ส่วนตัวนี้ เราจะไม่เอาแล้วนะคะ ทยอยเก็บปลายเชือกจ้า นี่ค่ะเพื่อน ต่อไปก็มัดปูนะคะ ทยอยเก็บปลายเชือก นี่ค่ะเพื่อนนี่ดึงให้ตึงเลยจ้า แล้วก็จะดึงนะคะเพื่อน ดึงเพื่อหามุมของเขานี่ค่ะ ต่อไปสองเส้นนี้เราก็จะเก็บเหมือนกันนะคะ ดึงให้ตึงค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ทยอยเก็บ เก็บสีชมพูก่อน เก็บเลยจ้าสองเส้นนี้ ดึงให้ตึงนะคะเพื่อนๆ กระเป๋าของเราจะได้สวยนะคะ เศษสีชมพูได้แตก อีกเส้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ทยอยเก็บปลายเชือก นี่ค่ะเพื่อน ตึงแล้วค่ะ นี่เขาจะตึงนะคะเพื่อน ประมาณนี้นะคะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว